อันคุกกี้ที่ว่าหวานกว่าน้ำผึ้ง ไม่ซาบซึ้งหวานปานสิตาเจ้า พี่เห็นแล้วคลั่งไคล้ดุจคนเมา ขอน้องเจ้าลดความน่ารักลง ความน่ารักในระดับสูงปานนี้ ทำจนพี่แทบอาสันเจ้ารู้ไหม หวานคุกกี้เช้าสายก็หายไป แต่หวานใจคำนี้พี่พร่ำพรรณนา อันคุกกี้ที่น้องลองลิ้มรส ไม่เหลืออดอร่อยลำแต่ว่า แต่รักพี่ที่ผูกใจให้น้องยา อร่อยกว่าจะหาใดเปรียบปาน เห็นภาพน้องกินคุกกี้ที่ Facebook เหมือนติดคุก ความรักสมัครสมาน กินคุกกี้ติดแล้วคงไม่นาน ติดคุกใจแม้นชั่วกาลก็สุขจริง